น้องนาง แล้วพ่อจ๋าอยู่หน้าบ้านเองไม่ได้ไกลเลย โอ้ยเดี๋ยวพ่อจ๋ามาแล้ว พ่อจ๋าตักบาตรลูกน้องนาง แล้วก็มองเห็นกันอยู่ตรงนี้เอง สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะพี่ๆ วันนี้เช้ามากๆเลยนะคะพ่อแสนสุขถือปัจจัยถวายหลวงตาค่ะ ครับ โอ้ยหอมข้าวสารในในบาตรหลวงพ่อนะคะ ข้าวหอมเหลือเกินพอดีพ่อแสนสุขเขาเขากินข้าวเป็นนะคะเขาก็เลยหอม เออโอ้ยยกขาโชว์พระอาจารย์
อารับพรเด้อ
อารับพรค่ะ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง
โอเคค่ะสาธุค่ะ ให้พ่อแสนกับน้องแป๋วมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เดินไปส่งหลวงตาด้วยป่ะพวกเราป่ะ ป่ะเดินไปส่งหลวงตาออกกำลังกายหน้าบ้านกันด้วยนะ อ่าไปค่ะ พ่อแสนสุขเขาหายจากการตกมันแล้วก็พยายาม หากิจกรรมให้เขานะคะพี่ๆเป็นกิจกรรมคลายเครียดภายในบ้านค่ะกิจกรรม ที่ดีมีความสุขทั้งเขาและเราเนาะพี่ๆค่ะ ไม่ได้เป็นกิจกรรมที่ ขนาดนั้นนะคะค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าเขาก็เพิ่งหายตกมันเนาะพี่ๆอ่านี่ก็ไปเลยครับ พอเขาหายตกมันอย่างนี้เราพาเขาเดินเราใส่โซ่ก็ได้ไม่ใส่โซ่ก็ได้นะคะ ทางนี้ทางนั้นเราก็ต้อง อุ้ย น้องนางร้องหาแล้ว ปะปะปะ อ่ะเดี๋ยวให้เขากินหญ้าตรงนี้ก่อนก็ได้เขาอยากกินนานๆเขาได้ออกมา อืม เดี๋ยวให้พ่อจ๋ากินหญ้ารอตรงนี้ก่อนก็ได้นะ สงสารพ่อจ๋าให้เขามีเวลาส่วนตัวสักสองนาที นอกนั้นมีแต่เวลาให้ลูกเลยนะคะ นี่ได้พาพ่อ <coughs> อุ้ย เดี๋ยวให้พ่อจ๋ากินหญ้าอยู่ตรงนี้ก่อนค่ะพี่ๆเวลาส่วนตัวเขาเนาะ เดี๋ยวเราไปดู ตุ๊กดุมดุมดุม <laughs> เดี๋ยวเราไปหาตุ้ยนุ้ยก่อนนะคะสอบถามอาการว่าอุ้ย น้องนางน้องนางน้องนาง แล้วพ่อจ๋าอยู่หน้าบ้านเองไม่ได้ไกลเลย โอ้ยเดี๋ยวพ่อจ๋ามาแล้ว พ่อจ๋าตักบาตรลูกน้องนาง แล้วก็มองเห็นกันอยู่ตรงนี้เอง ไม่มีใครเอาพ่อจ๋าไปเลยอยู่ด้วยกันเอง เออรักๆกันอยู่ด้วยกันเอาใจเย็นๆใจเย็นๆลูกเดี๋ยวพ่อจ๋ามาแล้วค่ะ พ่อจ๋ามาแล้วว้าวว้าว พ่อจ๋ามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วลูกจ๋ามาแล้วมาแล้ว อ่ะโอ้โอ้น้องนางหน่อยนะพ่อจ๋า โกรธแรงแล้ว โกรธแรงแล้วนะอุ้ยดูค่ะดูเขาพูด ไม่รู้เขาสื่อสารอะไรกันนะคะแต่อุ้ยโกรธแรงอุ้ยนี่คือโกรธนะคะนี่คือโกรธคือไม่พอใจค่ะอ่ะโอ โอโอ โอโอน้องนาง อ่ะโอโอน้องนางด้วยลูกโอขอโทษคุกเข่าขอโทษลูกจ๋าด้วยโอ้ยคุกเข่าขอโทษลูกจ๋า โอ้ยหนอ หายหายหน่อยพ่อหรือยังลูก เอ่อที่ไม่ได้พาน้องแป๋วไปด้วยนะคะเพราะว่าอยากให้พ่อแสนสุขเขาได้ทำกิจกรรมแบบส่วนตัวบ้างเนาะโอ้ยกขาให้ลูกจ๋าดูด้วย <laughs> เอ้ยจังแมนเนาะ <laughs> นอนรอเลย อ๋อ นอนเล่นกับลูกเลยค่ะ ตัวเองไปทำบุญมานะ รักๆลูกนะเนี่ย นอนเล่นกับลูกเลยหาไม่มีดอกลูกพ่อแสนดีขนาดนี้ หาที่ไหนไม่มีแล้ว <laughs> อ่ะเคาะเคาะน้องนางหน่อยจะได้หายหายเออพ่อแสนเคาะเคาะหน่อยกอดกอดด้วยเออ เออกอดกอดเคาะเคาะรักรักกันรักรักกันแล้วนะ เออ เคาะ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  นี่รักรักครับรักรักลูกๆนะ รักรักครับ ลูกใครใครก็รักลูกผมผมก็รักเออเคาะเคาะแล้ว เยอะ <laughs> มีแต่คนเก่งเอากอดด้วย เนี่ยกอดน้องนางด้วย อ่ะโอเคพอแล้วน้องนางเขาหายแล้ว เออน้องนางหายโกรธแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็จะได้ช่วยกันทำความสะอาดนะคะในส่วนของ เอ่อบริเวณบ้านนะคะ ตอนนี้เพิ่งจะหกโมงเองแต่แดดมาแรงมากค่ะพี่ๆ ดูค่ะ นี่คือเศษหญ้าเศษอ้อยที่เด็กๆกินช่วงกลางคืนนะคะ พ่อจ๋าไม่ได้ไปไหนแล้วลูก พ่อจ๋าไม่ได้ไปไหนเลยพ่อเดี๋ยว พ่อเขาผูกพ่อจ๋าก่อน อืมเนาะ กลัวพ่อจ๋าไปเที่ยวนะคะ ก็เก็บกวาดทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะพี่ๆบ้านเด็กๆก็สะอาดนะคะสะอาดสะอ้านเลย นี่ มาดูตุ้ยนุ้ยกันดีกว่าค่ะ ทำอะไรอยู่นะ นี่ต้นหญ้าเล็มๆในส่วนของ เอ่อหลังโรงเรียนนะคะส่วนหลังโรงเรียนที่เราได้ เอ่อปลูกไว้นะคะพี่ๆก็ หมดแล้วเหมือนกันแต่นี้ก็ไปเล็มๆมานะคะ <laughs> เล็มๆไอ้ตรงขึ้นตามเนินตาม เอ่อ คันคันนา คันแทนาหรือว่าคันอะไรดีคะพี่ๆอยู่ อยู่ตรงสวนหญ้าเขาเรียกว่าคันแทนาไหมคะ <laughs> เขาเรียกว่าคันนาไหมเนาะนะคะ เล็มๆมาแซมให้ลูกๆนะคะ แล้วก็มีต้นอ้อยด้วยนะคะที่พี่ๆสนับสนุนไว้มีต้นสับปะรดวันนี้เด็กๆก็ได้กิน อาหารหลากหลายอย่างเลยนะคะ ตอนเช้าพ่อแสนสุข ตักบาตรก็ขอพี่ๆร่วมอนุโมทนาบุญกับพ่อแสนสุขด้วยนะคะ เดี๋ยวในวันต่อๆไปก็จะได้มี กิจกรรมที่หลากหลายนะคะ ให้พ่อแสนสุขกับน้องตาแป๋วได้เล่นทุกวันค่ะพี่ๆได้ทำกิจกรรมกันทุกๆวันนะคะ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงกว่าแล้วค่ะแต่ว่าแดดออกมาแรงมากเลยนะคะ แดดมาตั้งแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ ช่วงนี้เนี่ยมิถุนากรกฎาท่านใดมาเที่ยวอย่าลืมร่มนะคะ เพราะว่าเสี่ยงฝนตกเสี่ยงแดดออกแรงมากเลยนะคะ ร้อนทางนี้ร้อนคือร้อนจริงๆนะคะพี่ๆ ตุยนุ้ยเขาได้เอ่อสร้อยคอใหม่ค่ะแล้วก็มีกรุ้งกริ้งกระดิ่งด้วยนะคะ อ่ากินหญ้ากินอาหารก็ต้องพ้อยขาหลังด้วย <laughs> อ่าอร่อยเลย ตุยนุ้ย <laughs> มอมแมมแต่เช้าค่ะแต่ว่าอาบน้ำแล้วนะคะ แต่ก็มอมแมมเหมือนเดิมเพราะว่าเขาเขาชอบเล่นดินนะคะ ถ้าวันไหนอากาศร้อนเนี่ยจะอาบน้ำให้ลูกๆตั้งแต่เช้าเลยค่ะพี่ๆ เพราะว่าเขาจะร้อนมากนะคะ อ๋อ ก่อนจะกินก็ต้องฟาดด้วยนะคะน้องน้องตาแป๋วเนี่ยเขาจะรู้นะคะพี่ๆว่าเอ่อวันไหน หญ้าเป็นยังไงมีดินเยอะหรือว่ามีละอองน้ำค้างน้ำฝนนะคะเขาก็จะสะบัดปัดของเขาเรื่อยๆนะคะ มีพี่ๆคอมเมนต์สอบถามเข้ามาว่า ในส่วนของต้นสับปะรดเนี่ยเวลาน้องช้างกินเข้าไปจะบาดปากเขาไหมนะคะก็เดี๋ยวพี่ๆลองสังเกตนะคะเวลาน้องช้างเขากินต้นสับปะรดเขาจะสะบัดก่อนทุกครั้งเนี่ยค่ะตาแป๋วเขาจะสะบัดอย่างนี้ทุกครั้งนะคะแล้วก็ สาเหตุที่เขาสะบัดก็คือหนึ่งเลยนะคะเอาดินเอาฝุ่นเอาอะไรออกนะคะแล้วก็สองเวลาเขาสะบัดเนี่ย ไอ้สะเก็ดน้ำหนามเนี่ยบางทีก็หลุดออกไปด้วยนะคะหลุดหลุดร่วงโรยออกไปนะคะแล้วก็ ผิวหนังนะคะของน้องช้างเนี่ยเขาเขาหนาอยู่แล้วนะคะหนาอยู่แล้วแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ คือต้นสับปะรดก็เป็นอาหารของเขาอยู่แล้วนะคะ พี่ๆก็ไม่ได้บาดปากหรือว่าบาดเหงือกอะไรนะคะ แต่ถ้าเขาเขากินไปแล้วมารู้สึกว่าเฮ้ยแม่มันบาดปากนะมันเจ็บเหงือกนะอะไรเงี้ยเขาจะไม่กินเลยนะคะ พี่ๆอ่าแต่ว่านี่ก็คือกินไปได้ปกตินะคะ ปกติเลยค่ะ แต่ตาแป๋วมาแรกๆยังกินไม่เป็นนะคะ เพราะว่าน้องไม่เคยได้กินต้นสับปะรดก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปจนทุกวันนี้ก็อยากจะขอสักแปดคันรถหกล้อนะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ พี่ๆเขาก็จะสะบัดอย่างนี้เลยค่ะ แต่เขาก็กินได้ปกตินะคะ ปกติเลย แต่ถ้าเป็นน้องช้างเด็กเบบีแบบว่ารุ่นรุ่นเบบีรุ่นก่อนก่อนหนึ่งขวบเนี่ยอันนี้น้องนิกไม่ทราบเหมือนกันว่ากินได้หรือเปล่าต้องรอถามลุงอ้วนนะคะ แต่ถ้ารุ่นตาแป๋วเนี่ยสามขวบสี่ขวบห้าขวบเนี่ยกินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าส่วนมากน้องช้างก็กินนะคะพี่ๆเดี๋ยวให้ลูกสาวเขากินเอ่ออย่างแฮปปี้แล้วกันเนาะเรามาแอบดูฝั่งนี้แล้วกันค่ะ ต้นหญ้าเขากินเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะกินทีหลังค่ะ เขาจะเลือกกินในส่วนของใบหญ้าก่อนนะคะลำต้นเขาจะกินทีหลังจ๊ะเอพ่อจ๋าวันนี้พ่อจ๋าทำบุญตักบาตรแต่เช้านะคะ ขอพี่ๆร่วมอนุโมทนาบุญกับพ่อจ๋าด้วยนะคะนี่หนึ่งแม็กแล้วแม่เพิ่งเอาให้เองลูกต้นหญ้าเนี่ย <laughs> อย่าเพิ่งโยนแม่สิลูก เอ้ยเนาะเขาเห็นผลไม้นะคะ วันนี้เตรียมตัวจะไลฟ์มีผลไม้มาป้อนเด็กๆนะคะ ช่วงสิบโมงยังไงฝากพี่ๆมาให้กำลังใจด้วยนะคะ มีแอปเปิลมีข้าวโพดต้มด้วยนะคะ วันนี้ยังไงฝากพี่จ๋ามาให้กำลังใจสองพ่อลูกด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะพี่ๆขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ท่านใดชมจนจบคอมเมนต์บอกน้องนิกหน่อยนะคะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมูน้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ